สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ คิว แอนด์ เอ อี พี สอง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  เย้ ในที่สุดก็มี อี พี สอง แล้วไม่คิดว่าจะมีวันนี้นะคะ ก็ไหนๆก็มี อี พี สอง แล้วเราก็จัดกันไปเลยกับ ยี่สิบ คำถาม อุตส่าห์รวบรวมมาจากเพจนะคะ เราก็มาดูกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าเนาะ จากคุณ ที ไอ เอ็ม อี ค่ะ ทำไมพี่มาโกะถึงได้ชื่อนี้มา ก่อนอื่นจะเล่าความเป็นมาให้นะคะ คือชื่อมาโกะคุณย่าเป็นคนตั้งให้ ซึ่งคุณย่าก็คือคุณแม่ของคุณพ่อที่เป็นคนญี่ปุ่น แกบอกว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงให้ชื่อมาโกะค่ะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายให้ชื่อมาซาโอะ ซึ่งเด็กผู้หญิงจะแปลว่าเด็กหญิงที่แบบร่าเริงสดใสน่ารัก มาซาโอะก็จะเป็นเด็กผู้ชายที่สุภาพอ่อนโยนประมาณนี้ แต่ว่าในที่สุดแล้วเขาก็เกิดมาเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ ก็เลยชื่อว่ามาโกะ แต่ถ้าสมมติว่าเกิดมาเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ป่านนี้ก็คงชื่อมาซาโอะคุงแล้วเนาะ มาซาโอะคุงที่เป็นเพื่อนของชินจังที่เป็นหัวข้าวปั้นนะคะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ถ้าเป็นไปได้อยากถ้ามีลูกเป็นผู้ชายก็อยากชื่อมาซาโอะเหมือนกันนะ สานฝันคุณย่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ารัก ชอบชินจังมาก คำถามข้อที่สองจากคุณใบหม่อนนะคะ ของน่ารัก วี เอส ของหวาน อ่า ตอบยากเหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับเขาต้องเลือกของน่ารักไว้ก่อน ของน่ารักก็ค่อยมาจากของหวาน ยังไงของน่ารักมันก็จะมีความหวานปนกับความน่ารักอยู่แล้ว อืม แล้วก็ไม้ดำกับ วี เอส ไม้ขาว ถ้าถามว่าชอบแบบไหนใช่ไหม จริงๆตอนนี้ชอบไม้ดำมากกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใช้ไม้ดำอยู่เนาะ มันดูไม่ค่อยเลอะด้วย แล้วก็ตรงสีเทาๆตรงนี้สวย สวยกว่าไม้ขาวที่มันเป็นสีดำตรงเนี้ย <laughs> ใช่ แล้วก็เดินห้าง วี เอส สวนสนุก อ่า ขอตอบว่าเดินห้างค่ะ เดินห้างมันเย็นสบายด้วย สวนสนุกมันก็สนุกนะ แต่ว่ามันก็จะร้อนๆหน่อย ดูหนังผี วี เอส เข้าบ้านผีสิง อ่า ดูหนังผีค่ะ เพราะว่ามีความทรงจำไม่ดีกับการเข้าบ้านผีสิงในวัยเด็ก คือสมัยวัยเด็กใช่ไหม ไปเที่ยวดรีมเวิลด์เข้าบ้านผีสิง คือที่ดรีมเวิลด์เนี่ยบ้านผีสิงไม่รู้ทำไมบันไดเยอะมากเลยทุกคน <laughs> บันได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 แล้วก็บันได คือตอนเด็กอะเข้าไปแล้วก็เขาสะดุดแล้วแบบข้างในมืดอะแล้วทุกคนก็ทิ้งเข้าไปหมดเลย คือแบบก็กลัวนะ นอกจากจะซุ่มซ่ามแล้วยังต้องเจอบรรยากาศผีๆมาหลอก <laughs> เลยแบบว่าความทรงจำฝังใจว่าแบบว่าไม่ค่อยถูกกับบ้านผีสิง แต่ว่าชอบดูหนังผีนะ ชอบแนวสยองขวัญ horror มาก ปิ้งย่าง วี เอส ชาบู ปิ้งย่างค่ะ ยอมหัวเหม็น <laughs> ปิ้งย่างมันอร่อยอ่ะ ถ้าแบบถ้ามีเนื้อด้วยจิ้มกับน้ำจิ้มด้วยนะ ยอมหัวเหม็นทั้งคืนก็ได้อะเอาจริง แถมอีกหนึ่งคำถาม ถ้าพี่มาโกะจะพาลูกเพจไปเที่ยวได้หนึ่งที่จะพาไปที่ไหนคะ อ่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากพาไปคาเฟ่กินของหวานอร่อยอร่อยแล้วก็พูดคุยกับลูกเพจ มันจะได้เหมือนสร้างความกระชับมิตรกับลูกเพจได้พูดคุยก็มีความสุขแล้วจ้า ข้อที่สามนะคะกับคุณคณนาถโลลิต้า versus โกธิกโลลิต้า อ่าโลลิต้าค่ะ <laughs> คือแบบมีชุดหวานๆฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแบบแนวโลลิต้ามาเยอะมากๆ เยอะกว่าโกธิกโลลิต้า แต่จริงๆก็อยากแต่งแนวโกธิกโลลิต้าบ่อยๆเหมือนกันนะจะเป็นสาวแบบชาวร็อกแบบแนวแบบร็อกๆพังๆบ้างก็ดีเหมือนกันแบบเท่อะไรอย่างงี้ แต่เราเป็นสาวหวานอยู่ดี <laughs> ติดความหวาน ข้อที่สี่นะคะจากคุณเต้ จนตอนนี้ก็ไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วงานจริงๆของพี่มาโกะคืออะไรครับ งานหลักตอนนี้ก็จะเป็นสตรีมเมอร์ค่ะ เป็นสตรีมเมอร์ที่ Facebook Gaming อยู่ค่าย โอ เอส ด้วย ก็ทั้ง stream เล่นเกมแล้วก็ ASMR ไปด้วย แล้วก็มีขายเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าน่ารักน่ารักสวยๆสไตล์มาโกะจัง สำหรับที่สาวๆชอบ ถ้าชอบสไตล์เขาสามารถไปติดตาม follow สองชุดน่ารักน่ารักกระเป๋าน่ารักน่ารักได้ที่ใน ไอ จี มาโกะจังช็อปได้นะคะ บอกชื่อร้านแล้วนะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ น่ารักน่ารักเยอะเลย เผื่อสาวๆจะชอบ ต่อไปคำถามข้อที่ห้านะคะ จากคุณแป้ง พี่มาโกะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมคะ เพราะว่าสำเนียงพี่ตอนพูดภาษาไทยมันน่ารัก เพราะเหมือนสำเนียงญี่ปุ่นมากๆเลย พูดภาษาญี่ปุ่นได้ค่ะ เพราะว่าเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นอยู่แล้ว ก็จะสะดวกในการพูดคุยแล้วก็ฟังรู้เรื่องเข้าใจ แต่ว่าถ้าเขียนกับอ่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ สู้กับการพูดแล้วก็การฟัง เพราะว่าตอนเด็กๆเราคุยกับเราคุยเราฟังกับคุณพ่อมากกว่าอะไรเงี้ย ข้อที่หกนะคะ จากคุณมินดี้ ตู้เสื้อผ้า พี่มาโกะมีชุดกี่ร้อยชุดคะโหยพี่ว่าน่าจะเกินร้อยชุด <laughs> มีตู้เสื้อผ้ากี่ตู้กี่ตู้ไม่น่าจะพอ เพราะว่าเราชอบแต่งตัวเนาะ มีความสุขดีอะ คือถ้าน่าน่าจะเกินเกินร้อยเกินพันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ข้อที่เจ็ดจากคุณแอลลี่ อยากให้พี่มาโกะรีวิวชีวิตตัวเองที่แย่ที่สุดค่ะ รีวิวชีวิตตัวเองที่แย่ที่สุดใช่ไหม เอาล่ะค่ะ เราจะเข้าสู่โหมดดราม่ากันเล็กน้อย ซึ่งอยากจะเล่าให้ฟัง ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลยนะ ก็สมัยเรียนนะคะ ย้อนไปสมัยเรียน สมัยเรียน ก็มีความรัก มีแฟนเป็นคนแรก ใครๆก็ต้องมีแฟน มีความรักใช่ไหม ก็ คบกันไปก็มีความสุขดี ต่อมามารู้ทีหลังว่าเขาแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่น ก็นอกใจนั่นแหละ ภาษาชาวบ้านทั่วๆไปก็นอกใจนั่นแหละ แล้วทีนี้พอแบบมีปัญหาก็ทะเลาะกันก็จะเลิกเลิกกันอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้กลุ่มเพื่อนที่เป็นแก๊งของเราอ่ะ แก๊งของเราจะมีแก๊งผู้หญิงหลายๆคน เขาก็แบบเหมือนประมาณว่าไม่พอใจเราว่าทำไมเราต้องไปไปว่าไปว่าแฟนเราด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าแฟนเราก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนของแก๊งกลุ่มเราอีกทีนึงเหมือนกัน ทีนี้เพื่อนเพื่อนแก๊งกลุ่มเราเขาก็ไม่พอใจเราเฉย ไม่รู้ไม่รู้ทำไมต้องมาไม่ไม่พอใจเราว่าทำไมเราต้องไปว่าไปว่าแฟนเราอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทำไมต้องเลิกกัน แล้วผลสุดท้ายแก๊งเพื่อนเราก็ทิ้งเราไปค่ะ คือเหมือนเขาโกรธเราไปเลยอะคือไม่คุยไม่สนใจเทเราออกจากกลุ่ม ทิ้งเราออกจากกลุ่ม คือตอนวัยเรียนตอนนั้นก็แบบต้องใช้ชีวิตตัวคนเดียวอะคือไปไหนทำอะไรก็อยู่คนเดียว กินอะไรก็อยู่คนเดียว คือช่วงนั้นคือแบบเป็นชีวิตที่แบบทำไมเราต้องมาเจออะไรอย่างงี้วะแบบเพื่อนก็ทิ้งแฟนก็มีคนอื่นใช่ไหม คือแบบตอนนั้นร้องไห้หนักมากอะเคยร้องไห้ต่อหน้าเพื่อนด้วยอะคือเพื่อนแม่งก็ไม่สนใจด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่พูดหยาบ <laughs> ก็ร้องไห้หนักมาก แล้วก็หยุดเรียนบ่อยด้วย คือก็ติดรอติดศูนย์เยอะเหมือนกันช่วงนั้นโหปัญหาชีวิต ปวดหัวเลย คือพอแบบเราเจออะไรอย่างนี้มา แล้วก็พยายามสู้สู้กับตัวเอง สู้กับตัวเองให้เรียนจบให้ได้ก่อน <laughs> ค่อยว่ากัน ก็ในที่สุดก็ผ่านจุดๆนั้นมาได้ แต่ทุกวันนี้คือเอาตรงๆนะ ก็ยังคุ้นเคยกับคุ้นชินกับการอยู่คนเดียวอะไปไหนทำอะไรก็อยู่คนเดียว แต่แบบพอตอนนี้ถ้าจะให้อยู่กับกลุ่มเพื่อนคนเยอะๆก็รู้สึกว่าตัวเองแบบแปลกๆ รู้สึกแปลกๆแล้ว เพราะว่าเราเคยอยู่คนเดียวมาบ่อยๆเนาะ แต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ เราก็พยายามแบบปรับเปลี่ยนตัวเองให้แบบแข็งแกร่งขึ้น <laughs> เราต้องแข็งแกร่งขึ้นอยู่ร่วมกับผู้คนให้ได้นะ อยู่คนเดียวไม่น่าจะไหวใช่ไหม ก็มันก็เป็นความทรงจำแย่ๆอย่างหนึ่งอะค่ะ มันก็ผ่านมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็ไม่คิดอะไรมากแล้วแหละ สบายใจแล้ว ทำให้ชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีกว่า ต่อไปนะคะคำถามข้อที่แปดใช่ไหม คุณวรพร แต่งหน้าคอสเพลย์ช่วงแรกๆเป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วชุดแรกที่แต่งคือตัวละครอะไร แต่งหน้าคอสเพลย์แรกๆ เขารู้เลยค่ะว่าทุกคนต้องมีครั้งแรกเสมอ ครั้งแรกมันเป็นอะไรที่แย่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นความทรงจำอย่างหนึ่ง คือแต่งหน้าก็ยังไม่เป็นใช่ไหมคะ ก็อย่างมากก็รองพื้น อายไลเนอร์อายไลเนอร์ยังเขียนไม่เป็นเลย <laughs> ก็ทาแบบรองพื้นเฉยๆ แล้วก็ทาลิปบางๆ แล้วก็ทาอายแชโดว์บางๆ สมัยนั้นยังไม่ได้เขียนอายไลเนอร์เลยมั้งตอนนั้นให้คุณแม่แต่งหน้าให้หรือเปล่า แล้วชุดแรกที่แต่งคืออามาเนะมิสะจาก Death Note ค่ะ น่าจะแต่งง่ายสุดแล้ว สมัยที่คอสเพลย์ครั้งแรก คือจะมัดผมสองข้าง แล้วก็แต่งชุดแนวโกธิกพังๆ ล็อกๆหน่อย ใช่ ประมาณนี้ ข้อที่เก้านะคะ จากคุณออนนี่ พี่มาโกะรู้สึกยังไงเวลาลูกเพจมาระบายความเครียดหรือความรู้สึกตอนทำ ASMR คะ เอาจริงๆในใจลึกๆแล้วก็รู้สึกกังวล รู้สึกแบบรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่เหมือนกันนะ เวลาเห็นแบบลูกเพจไม่สบายใจหรือเขาเครียดหรือว่าเขาคิดมาก แล้วแบบเขามาปรึกษาเรามาระบายเราอย่างเงี้ย แล้วก็ให้กำลังใจเขาเท่าที่จะทำได้ ถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้น รู้สึกหายกังวลมากขึ้น รู้สึกยิ้มได้ เราก็รู้สึกโอเคอยู่นะคะ แต่ก็ดีแล้วค่ะที่เขามาระบายให้ฟัง เพราะการที่ได้ระบายออกมา การได้พูดคุยกับใครสักคนมันก็ทำให้เขารู้สึกโล่งขึ้นบ้างแหละนะอย่างน้อย อืม แต่ถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าคิดมาก อย่าเครียด อย่ากังวลเยอะนะคะ ทำให้ชีวิตมีความสุขเข้าไว้ดีกว่าเนาะ ยิ้มเยอะๆ หัวเราะเยอะๆ เหมือนเขาอะค่ะ <laughs> เวลาเขามีเรื่องเครียดๆ หรือว่าไม่สบายใจ เขาก็พยายามยิ้ม พยายามหัวเราะเยอะๆอะ มันก็ดีนะ <laughs> คำถามข้อที่สิบจากคุณนุ้ยเหรอคะ เคยมีคนเรียกชื่อผิดไหมครับ ว้าว ก็มีอยู่นะคะ โดยเฉพาะการพิมพ์ชื่อผิด หรือว่าเขาอาจจะไม่รู้ชื่อมาโกะหรือชื่ออะไรหรือเปล่า หรือว่าตัวอักษรมันอยู่ติดกัน หรือพิมพ์ผิด มาโกะ เมโกะ แล้วก็ทาโกะ นอกจากจะโกะแล้วเรายังเป็นปลาหมึกอีก <laughs> ทาโกะที่ภาษาญี่ปุ่นที่มันแปลว่าปลาหมึกอะค่ะ <laughs> โกะแล้วยังต้องเป็นปลาหมึกอีก แต่ก็ไม่อะไรนะคะ เวลามีคนเรียกชื่อผิดก็น่ารักดี จะเรียกยังไงก็ได้เลยแล้วแต่นะคะ คำถามข้อที่สิบเอ็ดจากคุณธนัทค่ะ ธนัน ธนันใช่ไหม อ๋อ คุณธนัน <laughs> อนาคตวางแผนจะทำอะไรในชีวิตไว้บ้าง คุณมาโกะ จริงๆก็แอบมีคิดไว้บ้างนะ ก็อยากมีเงินเก็บเยอะๆอะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อย่างขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเป็นคนชอบทำงานที่บ้านอะ <laughs> ชอบทำงานที่บ้าน ชอบแพ็คของอะไรอย่างนี้ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออยากแต่งงานค่ะ มันเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงอะ ใครๆก็อยากแต่งงานหรือเปล่า มีผู้หญิงคนไหนไม่อยากแต่งบ้าง อยากมีครอบครัวที่ดี อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ <laughs> ยังเป็นความใฝ่ฝันต่อไป ข้อที่สิบสองจากคุณสุภานิดาค่ะ ความทรงจำที่รู้สึกว่าแย่ในวัยเด็ก ถ้าวัยเด็กน่าจะเป็นเรื่องที่คุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกันนะคะ แต่ก็ไม่น่ามีบ้านไหนที่เขาไม่ทะเลาะกันหรือเปล่า นอกจากจะทะเลาะน้อย ทะเลาะรุนแรงหรือว่ายังไง มันก็ต้องมีทุกบ้านเนาะ แต่ของเราค่อนข้างที่จะรุนแรงค่ะ มันฝังใจเรามาตั้งแต่เด็กๆ มันเลยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่แย่มาก ถ้าเป็นไปได้ทำไมผู้ใหญ่เมื่อก่อนทำไมไม่ไปทะเลาะกันลับหลังเด็กคะ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องทะเลาะกันต่อหน้าเด็ก แล้วเด็กโตมาเขาจะต้องรู้สึกยังไงจริงไหม ฝากไปคิดด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ที่ชอบทะเลาะกันต่อหน้าเด็กมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ สิบสาม จากคุณณัฐรัตน์ค่ะ พี่ชอบดูอนิเมะไหมคะ แล้วชอบดูแนวไหน อ่า ใช่ค่ะ พี่เป็นคนชอบดูอนิเมะมาก อนิเมะญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ แต่ถ้าถามว่าชอบแนวไหน จริงๆก็ดูได้ทุกแนวนะ แต่ถ้าชอบเป็นพิเศษน่าจะเป็นแนว love comedy love romantic ชอบเกี่ยวกับแนวรักๆ น่ารักน่ารัก สวยงาม มีดราม่งดราม่าก็ได้ ก็เป็นแนว normal ด้วยนะคะ ชายหญิงยูริกับวายไม่เอานะคะ <laughs> พอจิ้นได้แหละ เอาจริงๆ แต่ว่าชอบชายหญิงมากกว่า ประมาณนี้ แต่ช่วงนี้ติดวันพีซค่ะ เพิ่งได้ดูวันพีซ โอ้ย แล้วตอนนี้หลายตอนมากเลยอ่ะ กี่ชาติกว่าจะจบอ่ะเนี่ย <laughs> พอๆกับโคนันเลย โคนันก็โอ้โหเหลืออีกหลายร้อยตอนเลยมั้ง พันกว่าตอนหรือยัง ข้อที่ สิบสี่ ค่ะ จากคุณสันติสุข มากบรู้สึกยังไง เมื่อมีคนมองมาที่เราไปร้อยคนตอนที่ stream ช่วงแรกๆ เอาจริงๆ ก็แอบเคอะๆเขินๆนะคะ ว่าแบบคิดในใจมีคนหลายร้อยกว่าคนมาดูจดจ้องเราทำกล่อมนอน อาจจะมีคนแบบมาว่ามาขืนใส่บ้างก็ช่างมันค่ะ ไม่สนใจมองเป็นอากาศค่ะ เราสนใจคนที่เขาชอบเรารู้สึกดีกับเราดีกว่า ก็เขินๆบ้างค่ะ แต่ตอนนี้ชินแล้ว <laughs> คุ้นเคยกับมันมันก็จะเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วเนาะ แต่สมัย stream แรกๆคนดูไม่ถึงร้อยเองนะ สิบกว่าคนเองด้วยซ้ำมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่า อืม ถึงจะน้อยแต่ก็อบอุ่นใจนะ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วย ข้อที่ สิบห้า ค่ะ จากคุณสุพิชยาค่ะ ชอบไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ ชอบที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นเดินห้างค่ะ ห้างที่ไหนก็ได้ที่เป็นห้าง เพราะว่าทุกสัปดาห์มันต้องได้ไปสักห้างอะ เอาจริงๆ คือแบบเหมือนเป็นบ้านหลังที่สอง คือชอบเดินเล่นแบบอากาศเย็นสบาย ชอบเดินนู่นเดินดูนี่ถ่ายรูปเล่นกินของอร่อยอร่อย แล้วก็ชอบดูหนังค่ะ ชอบเข้าโรงหนังมากเลยอะ คือทุกเดือนต้องได้ดูหนังอะ เอาจริงๆ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีหนังอะไรน่าดูเลยเนาะ ชอบกินแบบว่าติดป๊อปคอร์นชีสของเมเจอร์ ต้องของเมเจอร์เท่านั้นนะคะ <laughs> ย้ำย้ำ อร่อยอะ อืม ข้อที่ สิบหก ค่ะ จากคุณทิติพร ว้าว ชื่อเราเหมือนกันเลยนะคะ <laughs> แรงบันดาลใจที่ทำให้อยากคอสเพลย์มาตลอด เคยมีการท้อกับการแต่งคอสเพลย์บ้างไหมคะ แรงบันดาลใจที่ทำให้อยากคอสเพลย์เหรอ ก็ถ้าเรามีความอยาก มีความชอบที่อยากจะลองแต่งตัวละครนั้นๆ ตัวที่เราชอบ เราอยากเป็นตัวนั้น เราก็มีความรู้สึกว่าเรามีไฟในการที่จะแต่ง <laughs> ส่วนเรื่องท้อไหมไม่เคยท้อเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเราชอบกับสิ่งสิ่งนั้น เราก็จะไม่มีการท้อใดๆทั้งสิ้น เราจะมีความรู้สึกว่าเราสนุกกับมัน สนุกกับสิ่งที่เราชอบ มีความสุขกับมัน นั่นแหละค่ะ ขอให้ทุกคนมีสิ่งที่ชอบนะคะ แล้วก็จัดไปหนักๆเลย ข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ คุณนาราทิพย์ใช่ไหม เคยหมดไฟในการทำ ASMR ไหมครับ และถ้ามีอะไรคือแรงบันดาลใจให้พี่ทำต่อ เคยหมดไฟไหม ก็อาจจะมีอารมณ์ชั่ววูบบ้าง ความรู้สึกที่แบบว่าถ้าเรามีความเครียดอื่นสะสม หรือว่ารู้สึกเหนื่อยๆแบบสะสมอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากหยุดพักแล้วอะ เราไม่อยากทำแล้วอะ เราขอพักได้ไหมอะ คือมันก็เป็นแบบ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ถ้าเราได้พักได้ทำอะไรสักหน่อย มันก็กลับมาทำเหมือนเดิมได้นะคะ ก็ส่วนแรงบันดาลใจในการทำต่อไปใช่ไหม ก็ลูกเพจค่ะ คนฟังที่ดี คนที่เรา คนที่เขาชอบเรา ก็พอคิดว่าพอมีคนรอ รอเราฟัง รอคอย เราก็มีความรู้สึกว่า เออ อย่าให้ อย่าปล่อยให้เขารอนาน เราต้องไปส่งเขาเข้านอนกล่อมนอนดีกว่า ประมาณนี้จ้า คำถามข้อที่สิบแปดใช่ไหม จากคุณบุญญารัตน์ อยากรู้ว่าใช้เครื่องสำอางอะไรแต่งหน้าเวลาทำ ASMR คะ โดยเฉพาะลิปสติก สีสวยทุกวันทุกเวลา แนะนำสาวๆนะคะว่ายี่ห้อ โฟร์ ยู ทู สี่ ยู สอง อะค่ะ ลิปสติกเขาดีมากเลยนะ สีสวยแล้วก็ติดทนด้วย แนะนำให้สาวๆลองไปหาซื้อหาใช้กันได้นะจ๊ะ แนะนำเลยนะ <laughs> ข้อที่สิบเก้าค่ะ ว้าว ในที่สุดเราก็มาถึงข้อที่สิบเก้าแล้ว พี่มาโกะมีแผนจะทำคอนเทนต์อื่นๆไหมคะ เช่นสอนแต่งหน้าให้กับการเข้ากับการคอสเพลย์ อืม คอนเทนต์อื่นๆเหรอ จริงๆมีความรู้สึกว่าอยากทำ vlog อะ คือแบบอยากพาทุกคนแบบไปเที่ยวไปกินไปชิมอะไรอย่างงี้ อยากพาคนดูให้ความรู้สึกว่าให้คนดูได้ไปเที่ยวกับเรา มันรู้สึกน่าจะสนุกดีเนาะ แบบพาเที่ยวพากิน สงสัยตัวเองอยากกินมาก <laughs> เดี๋ยวนะ เลยอยากทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าการแต่งหน้าเนี่ย เอาจริงๆว่าเขายังไม่ค่อยเก่งเรื่องด้านแต่งหน้าเท่าไหร่นะคะ คือช่วงนี้ก็แต่งได้แบบพื้นฐานยังพอได้แบบใสๆอะไรอย่างงี้ <laughs> จริงๆก็อยากเก่งเรื่องการแต่งหน้าเหมือนกันสงสัยเราต้องไปฝึกแล้วแหละ คำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะ ข้อยี่สิบแล้วจากคุณโอปัญญาค่ะ ทำอาหารไทยเป็นไหมครับ อาหารไทยเนี่ยไข่เจียวกับไข่ดาวเนี่ยได้ไหมคะ รวมไหม <laughs> เดี๋ยวนะ ไข่ดาวไข่เจียวใครๆก็ทำเป็นหรือเปล่า มีใครทำไม่เป็นบ้างไหมคะเนี่ย อาหารไทยที่ทำเป็นก็ผัดกะเพราค่ะ <laughs> คืออย่างที่เรารู้เลยคืออาหารตามสั่งอาหารไทยที่เขาชอบที่สุดคือผัดกะเพรา ไม่ว่าจะเป็นหมูชิ้นหมูสับหรือว่าเนื้อ แล้วก็รสชาติต้องเผ็ดมาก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 เลยนะ <laughs> ย้ำมากมากมากเลย เผ็ดมากๆ เผ็ดจริงๆ แล้วก็พิเศษหน่อยก็ไข่ดาวค่ะ ไม่สุกด้วยนะจ๊ะ ไข่ดาวเยิ้มๆอ่ะ อื้อหือ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จริงๆแล้วมีคนถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องอายุเรื่องแฟนเรื่องความรักเยอะมาก แต่ซึ่งคำถามพวกนี้เขาได้ตอบไว้ใน อี พี หนึ่ง แล้วนะคะ สามารถไปย้อนดูได้ถ้าใครยังไม่เคยดู อี พี แรกนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝาก คิว แอนด์ เอ อี พี สอง นี้ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะมี อี พี สาม ไหม แล้วก็ขอขอฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามฝากสนับสนุนกันด้วยนะคะ ที่เพจมาโกะแล้วก็ YouTube ASMR MAKO นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะจ๊ะ เราพบกันใหม่นะ บ๊ายบายจ้า รักทุกคนเสมอ